สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใดคะ สบายดีกันบ่คะ มื้อนี้ Phennapha ก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มหมูกระทะนะคะ ไว้ถ้าส่งลูกค้าอยู่ประเทศลักเซมเบิร์ก ที่พ่อแม่พี่น้องเห็นกันไปนี่นะคะ เห็นบ่ว่า Phennapha เฮ็ดสองหม้อใหญ่ๆ เลยนะคะ แต่ว่าหม้อหนึ่งมันสิบ่ค่อยท่อกันปานใดพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า Phennapha หาหม้อใหญ่ได้แค่นี้นะคะ ขายมาสิเป็น 10 ปีแล้วจ้ะ หลายๆ คลิปก็ลงของ Phennapha ไว้นะคะว่า Phennapha ได้หาเป็นรายได้เสริมจากการขายน้ำจิ้มหมูกระทะในประเทศลักเซมเบิร์กก็คือแบบนี้นะคะ ลูกค้าของ Phennapha ก็จะมีประจำอยู่แล้ว ผู้ใดเคยสั่งเพิ่นก็สิสั่งอีกจ้ะ จากสมัยแต่กี้ก็ลองผิดลองถูกนะพ่อแม่พี่น้อง กว่าสิได้มาเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะแบบนี้นะคะ กะหวังว่าทุกคนคงสิมีความสุขนะคะ รักษาสุขภาพนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง อาชีพเสริมหารายได้ ถ้าเฮาบ่ขี้คร้าน จั่งใดก็รวย จั่งใดก็รอดค่ะ